สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบรถสายหรูและสปอร์ตนะคะ มาดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าวันนี้บิมพามาชม Honda Civic นะคะ ตัว FC เลย 1.5 Turbo RS นะคะ ตัวท็อปสุดปี 2 เลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ข้างหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมกระจังหน้าดำเงา สวยหรูมาพร้อมล้ออัลลอยขอบ 17 ค่ะ คันนี้มี Honda Lane Watch สำหรับเลี้ยวหรือมองข้างฝั่งซ้าย ไฟหน้า Full LED มาพร้อมไฟตัดหมอก ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะจ๊ะ สตาร์ทรถผ่านการควบคุมด้วยรีโมท ปุ่ม Smart Entry เปิดปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ปุ่ม Push Start เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยปรับได้ขึ้นลง บนล่างค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนัง ออปชั่นจัดเต็ม paddle shift พร้อม กระจกหน้านิรภัย แข็งแรง แข็งแกร่งทนทาน และที่สำคัญรถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพ PPV ได้เรียบร้อยแล้ว 274 รายการค่ะ ภายในเบาะหนังสวยหรูค่ะ นั่งสบาย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถ Civic FC คันนี้ตัวท็อปสุดปี 2016 ติดต่อเซบีมาได้ค่ะ 0913782344 ค่ะ หรือนัดชมรถจริงได้ค่ะ location ติดกับปั๊มเชลเส้นโรบินสันสกลนครฝั่งเดียวกันเลยนะคะ หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆค่ะ Facebook TikTok YouTube Line แอดแล้วก็ขายดีค่ะ รถร้านนี้ขายแต่รถเกรด A เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ